มันช่วงเก็บแล้วมันก็เครียด แต่ช่วงมันหายก็หล่อแล้วนะ นี่นวดปรับโครงหน้านะคะ นวดเส้น
สวัสดีค่ะ Lifestyle by tan นะคะ วันนี้ไม่ได้พามากินนะคะ แต่ว่าวันนี้พามานวดค่ะนวดที่บ่อทองวันนี้ก็จะฝนตกนิดนิดนึง ร้านนวดเพื่อสุขภาพนะคะก็คือ ร้านนี้ก็จะอยู่ที่หน้า โรงพยาบาลบ่อทองนะคะ ถ้าเรามาจากฝั่ง Chonburi ก็จะอยู่ ฝั่งตรงข้ามนะคะ
ร้านนี้
เราไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะแม่หมอ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ คุณลูกค้า
เชิญเลยค่ะ เชิญนั่งพักก่อนนะคะ
อันนี้เป็นหมอตุ๊ก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นพี่กองพี่สาวคนสวยที่เราเคยอยู่กันมาตั้งนานแล้ว
สวัสดีค่ะ ไม่ต้องเหงียนหัว
อันนี้คือนวด
นวดหน้าครับ
นวดหน้า
หน้า
นวดน้ำเหลือง แกะเส้นหน้า
นวดน้ำเหลือง
ต้มน้ำเหลืองเลย
เทียบ
นี่ต่อมน้ำเหลืองอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ นวดคลายเครียด
เกลียดกว่าเก่าเกลียดแห้ง
เก็บแห้งกว่าเก่า เพราะว่ามันช่วงเก็บแล้วมันก็เครียด แต่ช่วงมันหายก็หล่อนี่นวดปรับโครงหน้านะคะ นวดเส้น ไม่ได้นวดแบบเบาๆนะคะ
เจ็บปอ
ถ้าอยากรู้ว่าเก็บจริงก็ถามคนถูกนวดได้เลยค่ะ
เจ็บปอ
เอานั่นพอดีครับมันไม่ได้เจ็บมาก
แล้วพอดีไม่เก็บมาก
เพราะมันมีอาการอยู่
นี่เส้นนี้บวมนะคะ เส้นต่อมน้ำเหลืองนี่บวม
ตามน้ำเหลืองบวม
บวมเลยค่ะ ต่อมน้ำเหลืองบวม
บวมข้างขวาเกี่ยวกับตาเป็นเยอะ
ค่ะเกี่ยวกับตา
ตาผมจะมัวมากข้างขวา
ตอนนี้ลูกค้าตามัว มองไม่ค่อยเห็น การนวดก็ช่วยได้อันดับหนึ่งนะคะ ช่วยไม่ต้องให้กินยาเลย ถ้านวดประจำ ความเครียดความดัน ไมเกรนหายดีขึ้นเลย นี่เส้น ประสาทหูไปถึงตา ลดความอ้วนได้นะคะ เส้นนี้ อันนี้เส้นนี้ลดความอ้วนนะ
โทรศัพท์ไอ้ตุ๊กอะ
ไปดังบ่ ใส่นอกบัน
ลูกร้อง
เส้นนี่ให้ยังอะพี่กอง
เส้นนี้เหรอ อันนี้คือก้านสมองนะคะ เนี่ย คนที่หน้า
อยู่ร้านนวดมาดิล่ะ
ระตกกันเนี่ยตรงนี้คือก้านสมอง
ฮะอยู่ร้านนวด
นี่คือการสมอง
เออก็บอกกับมาหาร้านนวดแต่สามารถจะหมู่บ้านเหรอ
พี่กองอันนี้เรียกศาสตร์นวดหน้าได้ไหม
หาเจ๊กองมาหาเปล่า
ศาสตร์นวดหน้า
เนาะจะได้ไป
นี่แหละ
ศาสตร์นวดหน้า
ทำไปอีกคลิปหนึ่งเลย
อันนี้คือก้านสมองนะคะนี่ ก้านสมองอยู่ตรงนี้นะคะถ้าเส้นนี้ตึงเลือดจะไปเลี้ยงสมองไม่พอ จะทำให้ปวดหัวเป็นไมเกรน
ทำให้
เป็นความดัน เส้นเลือดก็จะอุดตันไปเรื่อยๆคือเส้นนี้นะคะก้านสมองอยู่ตรงนี้ ถ้าใครปวดตรงนี้นี่คือเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ แต่หมอก็ว่าห้ามนวดนะแต่เราก็มีวิธีนวดของเรา
นวดรีดมันเป็นไรแล้ว
แต่แต่ละคนนวดไม่เหมือนกันเราไม่ได้นวดกดไม่อันตรายนะคะ
ไม่ได้ปวดหนัก นวดรีด
ถ้านวดกดมันถึงอันตรายนี่คือนวดผังผืด นวดต่อมน้ำเหลืองให้มันคลาย
ก็เหมือนกัวซาเหมือนอะไรนะแต่จะใช้นิ้ว
ค่ะ เหมือนกัวซา ค่ะใช้นิ้ว มันจะไม่อันตราย ถ้ากดถึงอันตราย ถ้าไม่กดไม่อันตราย นี่นวดเส้นโดยตรงนะคะปรับโครงหน้า
นวดเส้นนวดผังผืดนวดต่อมน้ำเหลือง
นวดผังผืดต่อมน้ำเหลือง ปรับโครงหน้า ให้หน้าเรียวค่ะไม่ต้องไปทำ อะไรนะ ทำหน้าก็เรียกอะไรนะ เพราะหมอ
นะ ดูดไขมันพวกดึงคางดึงหน้า ลบรอยตีนกา
พี่กองนวดครั้งเดียวเห็นผลเลยเหรอ
นวดครั้งเดียวหล่อได้นะคะเล็กลงได้เห็นไหม ตรงนี้
ค่าคู่คนแพงด้วยนะเดี๋ยว ค่านวดอะไรกัน
นวดคือนวดครั้งเดียว
โอ้รอเลยอาจารย์ก็เงินหลายวันนี้
ก็เห็นผลนะคะ
ผมไม่อยากหรอกผมอยากได้วิชา
นี่เขา
จะเป็นนวดไทยหน่อยเมียเธอสิ
ฮะมันเดี๋ยวมันก็มีเรา
เหรอ
เดี๋ยวมีมาให้นวดเนี่ยเรานวดตรงนี้ให้ลง
เป็นหมอนวด
ทุกอย่างสุขภาพอยู่ตรงนี้
มัน
ตามนั้น
กำลังบวมเลยกำลังทางว่าหน้าโตอันขมับบวมไหม
นวดเติมค่ะบวม
ไอ้เบี้ยกองหนวดโลงให้ละบานมันมาทางอยู่หน้าโตขมับบวม
นี่แหละ
ผมเฮ็ดงานหลายว่าสั่นแขนกับเจ็บแล้วค่ะ
ที่ทักข้างนี้ไหมอ่ะ
บวมเงื้อขึ้นผลใหญ่นั่นหมด
ข้างนี้บวมกว่า
ต้องยิ้มด้วยไหม
นี่นวดคิ้วไม่ให้ตกนะคะ นวดตีนกา
เออ ผมชอบ หน้าผากมันยุ่ยๆลง
นี่หมอเขาอยู่มาจากปังกูนะคะ เจ้าของร้านอยู่แม่หมอ อยู่ที่นี่ นะ
แม่หมอ
อันนี้ลูกค้า อันนี้ลูกค้านอนแอนแมดอยู่นะ
อันนี้คือหมอแล้วหมอ อันนี้คือนวดอะไรพี่กองตรงเนี้ย
นวดหน้าผากค่ะกั้นไอ้นี่โพรงหน้าผาก เนี่ย สมองหน้าผากอยู่ตรงนี้นะคะ นวดแล้วหน้าผากก็จะไม่ย่นด้วย ได้สองเด้ง ได้จุดประสาทด้วย และหน้าผากก็จะไม่ยับยุยี่เหมือน เป็นรอย
แนวเส้นตา
ค่ะ ตรงนี้คือจุดเครียดอ่ะอย่าขมวดคิ้ว ถ้าขมวดคิ้วมันก็จะเป็นรอย
จุดรวม
ค่ะอย่าไปขมวดคิ้ว
มันไม่ได้ขมวดแล้วมัน
ผมดีเอง
ท้องไส้ไม่ค่อยดีมันเลยขึ้นหน้าผาก
อันนี้ได้ สมองส่วนหน้า ตรงหน้าผาก
นวดแล้วเลือดลมไปหล่อเลี้ยง
เลือดนวดแล้วเลือดลมก็จะมาหล่อเลี้ยงสมองหน้าผาก
ฟู คิดอะไรออก
ไว้เลยค่ะนวด
แดงเลยอะ
แดงครับดีครับเขียวได้ยังดีเลย นวดเบาไม่รู้เรื่อง
เจ็บป่ะน่ะ
มันก็ ไม่ค่อยเจ็บหรอกมันก็มันเลย
โอ้เป็นผู้ชายดีเทนอลเลยนะ
ไม่ใช่ถ้ามันมีอาการมันจะเหมือนจะตกบ่งหลังอ่ะ
น่าจะสบายเก็บแบบสบาย
คนมีอาการหน้ามันจะตึงมันจะมึนอยู่แล้ว พอนวดแล้วมันจะโล่งมันจะเบา
ถ้าคนแบบหัวบวมแบบไอ้นั่นน่ะมันจะเจ็บมาก ระบมอ่ะนี่เขาไม่ได้ระบมนี่น้องเขา มีอาการที่ว่ามันมึนหัว ตาไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่
นวดมากๆมันก็ขึ้นแล้ว
มันโกยคนละอย่าง
มันขึ้นมันเป็น
เห็นจับอย่างนี้นะคะจะคิดว่าไม่เจ็บนะคะ
เจ็บมากนะคะ
เจ็บมากเลยนะ
ถ้าคุณไม่ทนนะคะ
ว่าข่อยทนประสันว่าน่ะจะใช้กองหมดไฟขึ้นแล้วค่อยได้ตัวมันพูดเจ็บเนี่ย
<laughs> เจ็บมากนะคะ
ยิ้มไว้
เห็นหน้าเห็นมือเบาๆเงี้ยโหจะเจ็บมาก
มือไม่ได้เบานะต่อเนื่องให้นวดคนนวดก็เหนื่อย
อ่า
นวดหน้า
เพราะเกร็งมือตลอดมันต้องต่อเนื่อง
คือใช้แน่นหนัก หน่วงอ่ะ
เนี่ยหนักหน่วงไอ้หนวด
แน่นหนักหน่วงนะคะการนวดนี้ ไม่ได้นวดเบาๆนะคะ
เน้นหนักหน่วง
เราดูแบบเบา
เน้นหนักหน่วง
เอาเด็กไพ่ไปใส่
ถ้างั้นมันเอาพวกพังผืดออกไม่ได้
ไพ่
ถ้าเบาไม่ค่อยได้ผลหรอก
ไม่ได้ผล ถ้านวดเบาก็ต้องนวดแบบนี้เหมือนครีมอ่ะอันนี้
นะ เห็นไหม มันแข็ง
หน้าเด้งหน้าใสโดยไม่ต้องใช้ครีมนะคะ
ไปใส่มีปัญหาอะไรใหญ่
หน้าเด้งหน้าใสไม่ต้องใช้ครีมนะคะใช้น้ำมันมะพร้าว
มันจะยุบเนาะ
แทน
อันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวเหรอ
ค่ะ
เป็น
มันมะพร้าวสกัดเย็น เด้งใสหน้าเป็นผื่นเป็นคันนวดนี้ หายหมดแล้ว
ตึงแถวนี้เยอะ
ป่วยข้างไหนมากกว่ากันเนี่ย
ถ้าเกี่ยวกับตาข้างขวาแต่ถ้าตึงมันจะตึงชัดนะจะตึงตรงขามตรงกรามตรงกราม
ข้างขวา ตรงคาง
ซ้าย
เนี่ย
กลางซ้าย
กราม
กรามซ้ายเพราะว่าใช้เคี้ยวข้าวเคี้ยวอะไรมันตึงเยอะ
อ๋อนี่เป็นเส้นประสาทหู
กลางไอ้ตึงข้อของซ้ายได้ว่าตาของขวาเป็นไง
ถ้า
กรามนะ
นี่เส้นประสาทหู
แนวโคนกราม
ตรงกราม เนี่ยตรงนี้ใช่ไหมคะเส้นประสาทหู
แนวท่าน
เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ เส้นประสาทหูจะทำให้ หูชั้นในของเรามีปัญหา
แต่ก่อนจะเป็นตา
ตาจะมองไม่ค่อยเห็น
แค่คนล้างเนี่ยตรงนั้นนะนิ้วนะตรงคน
นั่นแหละ
แค่คนล้างจานล้างชามหูก็จะระเบิดแล้วแต่ก่อน
อ๋อ
แล้วก็ตามัว
เป็นปานนันมันอ่ะ
ตามอง
เป็นเยอะแต่ก่อน ผมเจอยายบุญมี
เนี่ยเป็นปึ๊บปึ๊บเลยค่ะเนี่ย
เนี่ยเส้นนั้นนะ ที่มันสะดุดเนี่ย
ขึ้นไปหู ไปเจอหู
มันขวด
ชั้นในจะมีปัญหา
หูตาจมูกมันโยงหากัน
หูตาจมูกถ้าไปหาหมอที่ปวดตรงกรามคือตรงนี้นะคะ
แค่ครึ่ง
ครับ
นี่เส้นนี้นะคะ
มันจะแข็งอ่ะ
ถ้าตรงนี้แข็งจุด
วันค่ะ
จะปวดจุดประสาทฟัน จะปวดจน
ตรงนี้จะขึ้นก้านสมอง
ตายละ
ขึ้นสมองเลยล่ะ
หนูกำลังปวดฟันอยู่นึกไม่ตายละ
ค่ะนี่แหละคนที่ปวดฟันคือนวดตรงนี้
ขึ้นก้านสมอง คนปวดนี่มันจะปวดขึ้นขมับถ้าคนเป็นกามจะปวดขึ้นขมับ
นี่แหละ
นี่ก็คือในร้านนะคะ ก็จะมีภาพ
ภาพแบบ
แบบว่า
ภาพแบบแผนผังของร่างกายอ่ะ
ภาพแบบแผนผังของร่างกายก็จะมีแบบนี้เขาจะมีบอกเราเลยค่ะว่า จุดนี้มีอะไรไซนัสรักษาพวกโรคต่างๆ พวกนี้ค่ะ ก็เนี่ยเส้นทุกเส้นของเรามันรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบว่า มีความสำคัญทุกอย่างเลย นวดหัว ได้อะไรบ้างแล้วก็นวดดวงตาพวกนี้นะคะไม่ใช่ว่าเราเป็นอะไรเราก็ไปหาหมอแผนปัจจุบันหมดเลย
เอ็มลอยอยู่
การที่เรามาหาหมอแผนโบราณโดยการนวดเนี่ยก็เป็นการบำบัด อย่างหนึ่งเป็นอย่างดี
เตรียมนวดหน้านะคะแกะเส้นนวดหน้า
เป็น
ปรับโครงหน้านะคะ
ปรับโครงหน้า
อะไรนะ